พระคาถาชินบัญชร ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนากาโมละเพทนัง อธิกาเยกายายายาเทวนัง ปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายามาราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารัง สวาหานังจตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนาราสภา ตันหังกลาทโยพุทธา อัทวีสตินายกา สพเพปฏิทิตาไมหัง มัทเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสัพพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวาเนไมหัง อาสุงอานันทาลาหุลา กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิง สุริโยวะปะพังกะโลนิสินโน สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโลมเหสี จิตวาทโกโซไมหัง วัฒเนนิจังปฏิทาสีคุณากะโล ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปลีนันทสีวลี เทลาปัญจอิเมชตานารเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตาวันโต ชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกัง ทาชักขังปัชโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกังคันธาโมละปริตัญจาอาชานาติยาสุตกัง อากาเสชทนังอาสิ เสสาปาการาสันทิตา ชีนานาวรสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชตา พาหิราชตุปัทวา อาเซสาวินยันยันตุ อนันตาชินาเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสัทธา สัมพุทธาปัญชเล ชินะปัญชละเมธัมหิ วิหารันตังมหิตเลสทา ปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุลักโค ชินานุภาเวนาชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนาชิตาลิสังโฆ สังขานุภาเวนาชิตันตลายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะลามิชินะปัญชเลติ พระคาถาอาการวัตตาสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ราชาคเหวิหารติ คิชากูเตปัพพเตเตนะโคปนะสมาเยนะสัพพสัตตานัง พุทธคุโนธัมมคุโน สังฆคุโน อายสมาอานันโท อนุรุทโธ สาลีปุตโต โมคคัลลาโนมหิทธิโกมหาอนุภาเวนะ สัตตานัง เอตทะโวจะ อิติปิโสภควาอรหัง อิติปิโสภควาสัมมาสัมพุทโธ อิติปิโสภควาวิชชาจรณสัมปันโน อิติปิโสภควาสุขโต อิติปิโสภควาโลกวิทู อิติปิโสภควาอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ อิติปิโสภควาสัทธาเทวมนุสสานัง อิติปิโสภควาพุทโธ อิติปิโสภควาภควาติ พุทธคุณวะโคปัทโม อิติปิโสภควาอภินิหาระ ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอุลาลชาสยาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปณิธานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภความหากรุณาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปะโยคะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควายุติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาชุติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขัพพะโอกันติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขัพพะทิฏฐิปารมีสัมปันโน อภินิหาราวะโคทุติโย อิติปิโสภควาขัพพะวุธานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขัพพะมละวิลาหิตาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอุตตมชาติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอภิรูปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสุวาวันนาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภความหาสิริปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อาโลหะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปรินามะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสุนิธะปารมีสัมปันโนขัพพาวุธานาวโคตติโย อิติปิโสภควาอภิสัมโพปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาศีลคันธาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสมาธิคันธาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาคันธาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาทวัตติงสมหาปุริสลักขณะปารมีสัมปันโน อภิสัมโพวะโคจตุโทอิติปิโสภควา มหาปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุถุปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา หาสะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ชวนะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ติขะปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา นิพเพธิกปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญจจักขุปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อัฏฐารสะพุทธกราปารมีสัมปันโน มหาปัญญาวโคปัญจโม อิติปิโสภควา ทานาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ศีลปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา เนคขมมะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปัญญาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ขันติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจจะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปาร เมตตาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อุเบกขาปารมีสัมปันโน ปารมีวะโคชัตโท อิติปิโสภควา ทัสสะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สมติงสะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ตังตังชานะหานังปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อภิญญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สมาธิปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิมุตติญาณปารมีสัมปันโน ทัสสะปารมีวะโคสัตตโม อิติปิโสภควา วิชาจรณวิปัสสนา วิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา มโนมยิทธิวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อิทธิวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพะโสตวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปราจิตตวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปุเพนิวาสานุสติวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ทิพะจักขุวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา จรณธรรมวิชาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อนุปุพพวิหารปารมีสัมปันโน วิชาวโคอัตถโม อิติปิโสภควา ปริญญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ปหานะปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา สัจฉิกิริยาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา ภาวนาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปริญญาปหานาสัจฉิกิริยาภาวนาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุธรรมสัจจะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปฏิสัมพิทายานาปารมีสัมปันโนอิปริญญาวโคนวโมอิติปิโสภควาโพธิปักขิยธรรมะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสติปัฏฐานาปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสมปทานะปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอิทธิปาทาปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทรียปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพละปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโพชงคปัญญาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอัฏฐังคิกะมัคคะธัมมะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภความหาปุริสกิริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาวรณวิโมกขะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอรหัต ตะภละวิมุตติปารมีสัมปันโนโพธิปักขิยวะโคทัสโมอิติปิโสภควาทัสสะภรายานาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาทานาทานาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปากะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพทาคามินีปฏิปทาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควานานาธาตุญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัตตานังนานาธิมุติกายานาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอินทรียปโรปริยติญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควานิโรธาวุฒานาญาณ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา ชานาทิสังกิเลสาธิญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุเพนิวาสานุสติญาณ ปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจุตูปปตายานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอสวัคขญาณปารมีสัมปันโนทัสสะภาลญาณวะโคเอกาทัสโมอิติปิโสภควาโกธิสหัสสานังปโกธิสหัสสานังหัตถินังพลาธลาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสะโกธิทัสสะหัสสานังพลาธลาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจจักขุญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายมกะญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาศีลคุณาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคุณาปารมีสมาปฏิปารมีสัมปันโนกายาภลาวะโคทวาทัสโมอิติปิโสภควาธามะภละปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาธามะภละญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาธามะภรญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาภลาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาภลญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปุริสปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอตุลยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาอุสาหะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคเวสิญาณปารมีสัมปันโนธามาภาราวะโคเตระสโมอิติปิโสภควาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาโลกัตถจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัตถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายาตัตถจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควา พุทธจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธจริยาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาติวิถจริยาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปารมีอุปปารมีปรมัตถปารมีสัมปันโนจริยาวัคโค จตุทัสโมอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุอานิจจลักขณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุทุกขลักขณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปัญจุปาทานักขันเทสุอนัตตลักขณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอายตเนสุติลักขณญาณปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอัฏฐาราสะธาตุสุติลักขณญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวิปริณามลักขณปารมีสัมปันโนลักขณาวะโคปัญจทัสโมอิติปิโสภควาคตัฏฐานะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาคตัฏฐานะญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวุสิตาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาวุสิตาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสิกขาญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสร้างวราปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสร้างวรญาณปารมีสัมปันโนคตัฏฐานะวะโคโสรสโมอิติปิโสภควาพุทธปเวณีปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาพุทธปเวนิญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายามกะปฏิหารปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควายามกะปฏิหารญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุพมวิหารปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุพมวิหารญาณปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอนาวรณะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาอนาวรณญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาปริยันตะปารมิสัมปันโนอิติปิโสภควาปริยันตญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพัญญุตะปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาสัพพัญญุตญาณปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุวีสติโคติสตะวชิระปารมีสัมปันโนอิติปิโสภควาจตุวีสติโคติสตะวชิรญาณปารมีสัมปันโนปเวนีวโคสัตตละสโมปเวนีวโคสัตตละสโมปเวนีวโคสัตตละสโมเมตัญจะสัพพะโลกัสมิงมานาสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจะตริยัญจะอสัมพาทังอเวลังอสัปปตังทิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสะวิคตามิโทเอตังสติงอทินเทยะพมมะเมตังวิหารังอิธามาหุทิทินจะอนุคัมมาสีละวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยะเคทัง นะหิชาตุขัพพาเสยังปูนเลติตี